สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ ปทุมธานี เนาะอยู่ที่ คลองสิบนะฮะกำลังเดินทางนะยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงอีกสักครู่หนึ่งวันนี้มีลงดูทำเลนะสำหรับท่านที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเออไม่รู้จะเริ่มอย่างไรในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขายนะครับวันนี้มีโอกาสผ่านมา แถวนี้นะก็เลย นัดพูดคุยกันว่าจะเริ่มแบบไหนอย่างไรมีโอกาสหรือเปล่าในการที่จะนำที่ดินแปลงนี้มาพัฒนาเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับทุกคนตอนนี้ถึงที่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวหาอ่านก่อนหาป้ายก่อน อ๋อ ธัญบุรีเออเออโรงพยาบาลธัญบุรีนะครับใกล้ถึงแล้วนะอีกสิบเจ็ดกิโลจากนี้โอ้โห location ดีเลยแหละเดี๋ยวมาดูกันนะ อยู่ระหว่างเดินทางครับทุกคนก็เมื่อกี้ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะว่าผ่าน โรงพยาบาลมาเรียกว่าแถวนี้ทำเลก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่มีที่ดินอยู่แต่ยังโอ้สับสนว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมเริ่มได้ไหมทำเลดีหรือเปล่าเนี่ยสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวยังไงทักเข้ามาที่เพจแอดมินจะแจ้งผมเองเอ้ยผ่านไปแถวไหนแล้วก็นัดเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ อ่าถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ไม่ได้ลงรถเลยเพราะว่าร้อนวันนี้เดี๋ยวไปประชุมกันแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ อ่านี่นะฮะคือบรรยากาศข้างนอกเนาะเปิดกระจกนิดหนึ่ง ว้านี่เลยฮะ วิ่งเข้ามาสุดซอยเลยนะเห็น พื้นที่เมื่อกี้ดูเรื่องถนนไฟฟ้าประปานี้ผ่านหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า เอ๊ะจะไปต่อแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่าอย่างที่เห็นนะครับผมวิ่งเข้ามาชนตัวที่ดินเลยนะครับ ดูแล้วก็ อย่างแรกที่ต้องดูเลยคือเรื่องถนนฮะวิ่งเข้ามาโอ้โหรถแบบ จอดได้สบายเลยนะครับก็รถสวนกันได้นะครับไฟฟ้าประปานี้พร้อมเลยเนาะก็ เหลือประเด็นว่าจะไปต่อแบบไหนผลิตภัณฑ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะ
สามารถที่จะ ปรับเป็นในรูปของ บ้านจัดสรรธรรมดาก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะวิ่งมาแมทช์กับกรณีที่ฝั่งทุนเขามาดู นะครับมัน
โอ้โหเหนื่อยเลยครับทุกคนโอ้โหคุยกันยาวเลยวันนี้นะฮะก็เข้าใจกระบวนการละนะอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มอย่างไร location location เรียบร้อยเลยครับว่าไปได้ ทีนี้จะมาดูว่าจะเริ่มเล็กเริ่มใหญ่อันนี้ว่ากันอีกทีเนาะก็ได้ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูความคืบหน้าในคลิปถัดๆไปเนาะไปเจอกันครับ